เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขนลุกโดยไม่ต้องพูดอะไร คือขนาดเราให้ข้อมูลก่อนนะ แล้วลองคิดดูว่าตอนที่แอนตี้ดูรูปนี้ครั้งแรก ในหัวคือแบบใสๆ ไม่ได้คิดอะไรเลยอะฟาบขนลุกใจหล่นวูบ คือช็อกไปเลย บางคนดูรูปนี้ร้องไห้เลยนะ คือไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANNDAY นะคะ ก็กลับมาเจอกันในคลิปนี้ ถือว่าเป็นคลิปที่อาจจะแปลกตาไปสักหน่อยนะคะ เพราะว่าแอนตี้ไม่ได้พาไปไหน คลิปนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากคลิปฮ่องกงที่ได้ลงไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะ Welcome to ฮ่องกงนะคะ
น้องๆผู้หิวโหย
ได้มิชลินไกด์หลายปีซ้อนมากๆ เป็นคลิป vlog ฮ่องกงปกติ แต่ว่ามันก็มีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นในทริปนั้นด้วยนะคะ ก็เลยได้เล่าให้ฟังในคลิปนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนั้นน่ะอาจจะไม่ได้เล่าละเอียดด้วยความที่มันตกใจด้วย แล้วก็ตื่นมาแบบงงๆไม่รู้อะไรด้วย คือหลากหลายอารมณ์ไปหมดเลยอะแล้วก็ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ มันก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่าให้ทุกคนฟังยังไงนะคะ ก็เลยบทสรุปได้แค่ในคลิปนั้นนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยมีที่มาที่ไป แล้วก็ไม่ได้รู้ไทม์ไลน์ที่ชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เลยคิดว่าจำเป็นจะต้องมาเล่าในคลิปนี้แล้วแหละ แล้วก็ด้วยความที่มีหลายๆคนนะคะ ก็มีการแสดงความคิดเห็นมาในหลากหลายแบบ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณมากๆที่ทุกๆคนนะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแหละ แล้วก็เห็นค่อนข้างตรงกับแอนตี้ว่าเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น แต่ก็มีบางส่วนนะคะสำหรับคนดูบางคนซึ่งไม่ผิดนะคะ ที่อาจจะคิดว่าเฮ้ยเราถ่ายติดคนโดยที่คนเดินผ่านมาแล้วเราไม่รู้ตัวหรือเปล่า หรืออาจจะมีหลายคนคิดได้ว่าเราแต่งรูปหรือเปล่าเป็นเรื่องโม้หรือเปล่า ซึ่งก็ไม่ผิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็ไม่ได้ชี้นำชักจูงให้คนเชื่อในแบบที่แอนตี้เชื่อก็แล้วแต่เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าเปิดกว้างว่าคุณดูแล้วคุณจะตัดสินยังไงก็ได้ อันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดเลย เป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองแอนตี้รู้อยู่แก่ใจตัวเองดีทุกอย่างนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้ก็ถือว่าฟังไว้เป็นความบันเทิงแล้วกัน เพราะว่าก็เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะชอบเรื่องแบบนี้ โดยที่แอนตี้อ่ะไม่ชอบเรื่องอะไรแบบนี้เลย เรื่องแนวนี้แอนตี้ไม่ฟังแล้วก็ไม่รับรู้เลย เพราะว่าเป็นคนกลัวจุดๆๆมาก คนใกล้ตัวจะรู้ดีว่าแอนตี้กลัวอะไรแบบนี้มากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะคะ ว่าทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น ก็จะไล่ไทม์ไลน์ไปเลยนะคะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูคลิป vlog ฮ่องกงขอเท้าความให้ฟังนิดนึงละกัน เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะแอนตี้ไปฮ่องกงสามวันสองคืน เพื่อที่จะไปเที่ยว plan ของทริปนี้ไม่มีอะไรมากเลยไปพักผ่อนกินเที่ยวตามปกตินะคะ ไม่ได้มี plan ไปมูไปมูไป
ใจ ตัวเอง
ก็ไปกินไปเที่ยวตามปกตินะคะ ไม่ได้มี plan ไปมูไปไหว้พระหรืออะไรเลย ชิลๆแต่ว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยวันแรกก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่เคยเป็นที่ไหนมาก่อนก็คือไม่สบาย พอ touch down ปุ๊บแป๊บหนึ่งเท่านั้นอะกินข้าวเสร็จเริ่มมีอาการต่างๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาล
เป็นไงคะ
โอเคอยู่
สู้
ตอนนี้ยังไม่โอเค รู้สึกว่าไม่มีเลือดอยู่ในตัวเลย
ประสบการณ์ครั้งเดียว
เราอยากได้คอนเทนต์แปลกๆก็ไม่บอกนะ
วันแรกก็คือแทบไม่ได้เที่ยว เพราะว่าบ้านหมุนแล้วก็มีอาการ panic ต่างๆนานานะคะ วันที่สองตื่นมาอาการทั้งหมดเราดีขึ้นแล้ว เราก็เลยไปเที่ยวตามปกตินะคะ จริงๆทริปนี้เราไปกันสี่คนนะคะ แต่ว่าวันที่สองอ่ะเพื่อนอีกสองคนอ่ะแยกไปเที่ยวอีกที่นึง ก็เลยเหลือแอนตี้กับพิตตี้นะคะ ไปเที่ยวกันสองคน ไปกินกาแฟไปเดินเล่นกินทาร์ตอะไรกันเสร็จ พอตอนบ่ายๆเราก็ไปแถวแถวฮอลลีวูดโรดฮอลลีวูดสตรีทนะคะ เพื่อที่จะไปตรงไต่กูนซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เมื่อก่อนอ่ะเป็นสถานีตำรวจแล้วก็เป็นคุกเก่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามา renovate ใหม่หมด แล้วก็มีงาน art งานจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นที่แสดงงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างทางเดินอะแอนตี้อะเหลือบไปเห็นกำแพงของร้านร้านหนึ่ง ซึ่งเขาวาดเป็นรูปแมวแบบติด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 กัน เป็นกราฟฟิตี้สีขาวอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักดี ก็เลยชวนพี่ตี้มาถ่ายรูปด้วยกัน โดยการใช้มือถือเซลฟี่ผ่านกระจกนะคะ ตอนถ่ายอ่ะก็ไม่ได้คิดอะไร ถ่ายไปเรื่อยๆ โดยที่อุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายก็คือมีสองอย่าง หนึ่ง คือมือถือของแอนตี้ iPhone สิบสาม Pro Max นะคะ สอง คือ iPhone สิบห้า Pro Max ของพี่ตี้ แล้วก็ถ่ายคลิปมาด้วยหนึ่งคลิปนะคะ จากกล้องที่ใช้ถ่ายอยู่เนี่ยก็คือ Sony แซด วี วัน นะคะ คือมันมีคนเดินผ่านไปผ่านมาตลอด ซึ่งเขาจะเดินผ่านอยู่ข้างหลังนะ เราก็รอให้คนออกจากเฟรมเราไปนะคะ แล้วก็ค่อยกด พอกดเสร็จก็ไปเที่ยวต่อไม่มีอะไรจนถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแอนตี้มาดูรูปในโทรศัพท์เพื่อที่จะลง ไอ จี Story นะคะ เพราะว่าบางทีตอนเที่ยวอยู่เราไม่ค่อยได้ลงรูป เราก็จะมาลงเพื่อที่จะเอาไว้ save ในไฮไลท์ว่าฮ่องกงทริปนี้เราไปไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างที่ดูรูปเสร็จเนี่ยก็ไล่ดูไป เออมีรูปที่ถ่ายกับพี่ตี้ โอเค เอ๊ะรูปสุดท้ายมาเอะใจว่าทำไมสีเสื้อพี่ตี้มันแปลกๆ พอรูปมันก็คือไกลก็เลยซูมดู พอเราซูมดูเท่านั้นแหละ ภาพของใบหน้า น้องเขาอะกระแทกเข้ามาในตาเรา ความรู้สึกเราอะมั่นใจว่าเราอะถ่ายคนเดียว มันก็เลยช็อกแบบขนหัวลุก แล้วก็ใจอะหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่ม ไม่รู้ว่าคืออะไร มันก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งอะเหมือนแบบจุก แล้วก็ตะโกนออกมาว่าพี่ตี้ ตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งพี่ตี้ก็คือตกใจเหมือนกันว่าเราแบบตะโกนลั่นห้องทำไม นางก็ตอบมาแบบอะไร อะไร เราก็เลยเอาโทรศัพท์อะให้นางดู แล้วก็บอกว่าใครก็ไม่รู้ นางก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งจากรูปที่เห็น แล้วนางก็รวบรวมสติแล้วก็บอกว่ามีคนมาถ่ายด้วยแล้วแกไม่รู้ตัวหรือเปล่า เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้จักแอนตี้จะรู้ว่าแอนตี้เป็นคนประสาทสัมผัสทั้งห้า sense แบบดีมาก หูตาจมูกปากไวมาก มันจะเป็นไปได้ยังไงที่เราจะไม่รู้ว่ามีใครมายืนข้างเรานั่นแหละ เราก็คิดระหว่างนั้นพี่ตี้ก็ search หาข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะมาประกอบว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า มันคนแหละ เพื่อให้เราอะสบายใจ แต่สรุปก็คือตอนนั้นอะมันเป็นเวลาเริ่มตีสองและตีสามและเริ่มจะไม่ไหวแล้วปลอบใจกันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็โอเคนอนดีกว่า ไม่เป็นไร ช่างมัน คืนนั้นก็เลยตัดสินใจเปิดไฟนอนกันทั้งสองคนนะคะ สรุปแอนตี้อะแทบไม่ได้นอนเลยตื่นมาประมาณแปดโมงเก้าโมงเช้าแล้วก็เหมือนยังอึ้งๆมึนๆงงๆช็อกๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ว่าเรายังไม่รู้คำตอบว่ามันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยด้วยความที่เรามาเที่ยวเราก็ไม่ได้มีเวลามานั่งโฟกัสกับเรื่องนี้ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่า เออไม่ใช่อย่างที่คิดแหละ ก็เลยไปเที่ยวต่อ แต่พอออกไปเที่ยวสักพักหนึ่งอะกินข้าวเสร็จอาการมาอีกแล้วบ้านหมุนเพราะว่าเราพักผ่อนน้อยนะคะ สรุปก็คือนอยๆอยู่ทั้งวันป่วยๆทริปนี้สามวันสองคืนก็เลยเหมือนได้เที่ยววันที่สองแค่วันเดียวแล้วก็เดินทางกลับไทยนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นแหละเราถึงจะได้มารวบรวมสติแบบจริงๆจังๆเพื่อที่จะมาทบทวนกันใหม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะมันคืออะไร ก็เลยมาไล่ไทม์ไลน์จากสิ่งที่จำได้จากหลักฐานจากโทรศัพท์มือถือทั้งหมดนะคะก็คืออย่างที่แอนตี้ได้บอกไปนะคะว่าแอนตี้ใช้กล้องทั้งหมดมือถือสองแล้วก็เป็นวิดีโอหนึ่งแอนตี้ก็เลยไล่ดูรูปก่อนไทม์ไลน์โดยละเอียดในเวลานั้นก็คือแอนตี้ใช้โทรศัพท์มือถือตัวเองถ่ายก่อนมันก็จะได้รูปประมาณนี้นะคะ พอหลังจากนั้นนะแอนตี้รู้สึกว่าไอ้ถุงขยะเนี้ยมันเกะกะแล้วก็ไม่สวยก็เลยพยายามจะไปเลื่อนโดยใช้เท้าเลื่อนนะคะแต่ว่าระหว่างที่ไปเลื่อนอะเห็นว่ามันมีไอติมโคนอะละลายอยู่บนปากถุงที่เขามัดไปแล้วแล้วเราก็พยายามใช้เท้าดันถุงสรุปก็คือเหมือนไอติมอะมันจะไหลลงมาแล้วก็อาจจะเลอะรองเท้าก็เลยคิดว่าเออช่างมันไม่เอาแล้วไม่เลื่อนก็ไม่เลื่อนก็เลยมาถ่ายรูปต่อก็มาใช้อุปกรณ์ชิ้นที่สองก็คือมือถือ iPhone สิบห้า Pro Max ของพี่ตี้ภาพที่ได้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นพี่ตี้ก็เดินไปโดยการเดินขึ้นบันไดข้างหลังไปเพื่อที่จะไปตรงไต่กูนแอนตี้ก็เลยคิดว่าโอเคเรา vlog หน่อยดีกว่าเพราะว่าตรงข้างๆร้านเนี้ยมันมีร้านบิงซูชื่อดังอยู่มันก็เลยเป็นตามคลิปนี้นะคะ
ซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกับร้าน บิงซู บิงซูคือร้านนี้นะคะ ชาริชาริ ร้านดังเหมือนกันนะแต่ว่า ไม่ไหวแล้ว
แล้วพอ vlog คลิปนี้เสร็จปุ๊บแอนตี้ก็คิดว่าโอเคเรากดภาพนิ่งไว้ insert ในคลิปแบบเดี่ยวๆอีกสักรูปแล้วกันก็เลยกดไว้หนึ่งรูปนะคะในมือถือตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไทม์ไลน์คือกล้องมือถือแอนตี้กล้องมือถือพี่ตี้แล้วก็มาเป็นกล้องวิดีโอจากนั้นก็กลับมาเป็นกล้องมือถือแอนตี้อีกหนึ่งรูปพอมาไล่ดูจริงๆอ่ะมันจะเห็นความต่างคือระหว่างกล้องมือถือของแอนตี้กับกล้องมือถือของพี่ตี้อ่ะถุงขยะรูปทรงมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปเราเอาเท้าไปเลื่อนและอย่างที่สองคือมีคนทักมาว่าระหว่างรูปสุดท้ายที่ถ่ายคู่พี่ตี้กับรูปที่มีน้องเขาติดมาห่างกันกี่นาทีพอเรามาดู มันห่างกันหนึ่งนาที ซึ่งหลายๆคนจะรู้ว่า iPhone อะเวลาและสถานที่อะมันจะเหมือนกันถ้าเราถ่ายจากที่เดียวกันแล้วเวลาเราเซตเป็น auto เวลามันจะเป็นเวลาเดียวกันแต่พอเรามาดูแบบไทม์ไลน์โดยละเอียดมันต้องนับจากมือถือเรา มือถือพี่ตี้ แล้วก็กลับมาเป็นมือถือเรา สรุปก็คือตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะจากมือถือพี่ตี้มาจนถึงมือถือเราก็คือบ่ายโมงห้าสิบแปดนาทีเท่ากันเพราะฉะนั้นความห่างมันจะไม่ถึงหนึ่งนาที แอนตี้ก็เริ่มแบบเฮ้ยยังไงวะก็เลยถามพี่ตี้ว่าระหว่างที่พี่ตี้เดินขึ้นบันไดข้างหลังแอนตี้ไปอะพี่ตี้เห็นแอนตี้กำลังถ่ายรูปอยู่ไหมนางก็บอกว่านางก็เห็นว่าเรากำลังถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้อยู่ถามจริงๆว่าเห็นใครมายืนถ่ายรูปด้วยไหมเผื่อว่าความทรงจำเราในช่วงนั้นมันอาจจะหายไปแวบนึงหรือเปล่าเพื่อที่เราเออเราจะได้สบายใจว่าเขาเป็นคนแหละนางก็บอกว่าเออไม่เห็น มันไม่มีอะไรจะมา support ความรู้สึกเราได้เลย แล้วพี่ตี้นางก็หาข้อมูลแต่กลางคืนแล้วแหละว่าตรงนั้นอะมันคืออะไร สรุปก็คือ The Parallel เนี่ยมันคือผับซึ่งตอนกลางคืนเปิดปกตินะคะ ตอนวันมันปิดนางก็หาอีก หรือว่าจริงๆแล้วมันไว้แกล้งคนหรือเปล่า แบบถ่ายรูปแล้วก็ติดอะไรเงี้ย เพื่อแบบให้คนไลค์คนแชร์กันเยอะๆ search ดูอะก็ไม่มี หรือถ้าเกิดใครไปเจอว่ามันมีก็ส่งมาให้ดูหน่อยนะ เพราะว่าเรา search แล้วมันไม่มีจริงๆ นางก็ search ไปอีก มีงานหรือเปล่า มีงานฮ่องกง Design Week หรือเปล่า มันก็ไม่มีอีก นางก็พยายาม search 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 ทุกอย่าง มันก็ไม่มีอะไรที่แบบมีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย ก็หาคำตอบไม่ได้ไทม์ไลน์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนที่ไปด้วยกันน่ะก็คิดว่าเออแน่แล้วล่ะ เพราะว่าหนึ่งคือเขารู้จักนิสัยแอนตี้ว่า อันเนี้ยเราไม่พูดโกหกอยู่แล้วสองคือเรากลัวผีมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะล้อเล่นคือไม่ล้อเล่นกับเรื่องอะไรแบบนี้แน่ๆ แล้วก็ได้ไปถามคนที่มี sense อะไรแบบเนี้ยเขาก็ยืนยันว่าน่าจะใช่ตามที่เราคิดแหละ ดูจากในรูปอะทุกคนลองคิดตามแอนตี้นะคะว่าถ้าเกิดว่ามีใครมายืนแบบข้างๆเรา และเอามือมาจับไหล่เรา เราจะไม่รู้ตัวจริงๆหรอ มันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้สำหรับแอนตี้คนที่แบบ sense ดีแอนตี้นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะโอเคอะมันอาจจะมีแหละสองคือผู้หญิงที่ค่อนข้างจะวัยรุ่นแต่งตัววัยรุ่นเขาจะเข้ามาถ่ายรูปเล่นกับเราหรอเพื่ออะไรมันดูแบบไม่ค่อย make sense เท่าไหร่อะไรเงี้ยสามสีผิวก็คือคือคนละเฉดแต่ก็เป็นไปได้ว่าแบบอะเงาแอนตี้อาจจะบังเขาอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างอย่างสุดท้ายที่ทำให้หลายๆคนเชื่อยากแล้วกันก็คือมันชัดมากมันชัดไปชัดแบบชัดแบบตะโกนอะถ้าส่งรูปไปให้ทุกคนดูแล้วไม่ได้บอกอะไรทุกคนคิดว่ามาด้วยกันแต่ไม่ได้มาด้วยกันไงไม่รู้จักไม่เห็นไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำแล้วคนรอบตัวที่ได้รู้เรื่องราวที่เราเล่าให้ฟังอะเราให้เขาดูรูปและให้เขาซูมเอาเอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขนลุกโดยไม่ต้องพูดอะไรคือขนาดเราให้ข้อมูลก่อนนะแล้วลองคิดดูว่าตอนที่แอนตี้ดูรูปนี้ครั้งแรกเห็นรูปนี้ครั้งแรกอะในหัวคือแบบใสๆไม่ได้คิดอะไรเลยอะแล้วก็ฟาบขนลุกใจหล่นวูบคือช็อกไปเลยบางคนดูรูปนี้ร้องไห้เลยนะคือไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะสรุปในความคิดของแอนตี้ส่วนตัวละกันนะคะคือกลับมาแล้วก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเรียบร้อยแล้วแหละสามวันแรกอะรู้สึกไม่โอเครู้สึกแย่กับตัวเองถึงขั้นคิดในมุมไม่ดีเลยว่าเป็นลางร้ายลางบอกเหตุอะไรอย่างนี้หรือเปล่าจนเรามีสติคิดได้แล้วก็หลายๆคนก็บอกด้วยนะคะหลังจากที่เห็นรูปแล้วก็หลังจากที่ตกใจไปแล้วคือสีหน้าเขาอะดูไม่ได้มาไม่ดีไม่ได้รู้สึกถึงพลังที่ไม่ดีเราก็รู้สึกว่าเออเขามาดีเขาอาจจะอยากมาเล่นด้วยแล้วเราก็เลยขอเลยละกัน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกเหมือนกันนะคะ ก็ตอนที่ไปทำบุญให้เขาอะก็ขอเขาแบบเออถ้ามาแล้วงานนี้พี่ต้องรวยแล้วหรอไหมอะไรเงี้ย ก็คือของานขออะไรเงี้ย แล้วเราก็ได้งานแบบฟลุกๆจริงๆ ฟลุกแบบเหมือนว่าจะไม่ได้อะแล้วมันก็ได้แบบงงๆนะคะ ก็ความเชื่อของแอนตี้ละกัน เชื่อว่าเขามาดีแล้วก็เขามาแบบให้โชคเราอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ากลัวอยู่ไหมบอกตรงๆ ยังคงกลัวอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าทำใจรับได้มากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะหาคำตอบไม่ได้ชัดเจน เราก็เลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่ทำให้เราสบายใจ ถ้าเกิดเป็นเรื่องคนละภพคนละภูมิกัน แล้วมันแบบบังเอิญมาถ่ายติดแล้วแบบชัดชัดขนาดเนี้ย มันก็เป็นอะไรที่เอองงๆเหมือนกัน แต่ไม่ว่าเขาจะเป็นใครอะไรยังไง หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ แต่แอนตี้เลือกให้ตัวเองสบายใจแล้วกันว่าเขามาดีนะคะ รู้ว่าเออเราก็จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ทำความดี อย่างน้อยก็คือไม่เบียดเบียนใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละภพคนละมิติก็สามารถเชื่อมโยงพูดถึงกันได้ น้องเขาก็ให้โชคเราได้เหมือนกัน ทั้งหมดเรื่องราวมันก็เป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์แบบนี้ เชื่อยังไง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดใครมีข้อมูลเพื่อที่จะยืนยันว่าแอนตี้คิดไปเอง จริงๆแล้วใครไปถ่ายก็เจอแบบนี้ หรือมันเป็นงานอะไร ส่งให้ดูหน่อย ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วก็ตาม เพราะว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เลือกเก็บแต่สิ่งดีๆไว้แล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ หวังว่าเพื่อนๆจะ <laughs> ชอบกับประสบการณ์แบบนี้นะ แต่ถามว่าถ้าให้เจอแบบนี้อีกไหมบอกตรงไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ขอบคุณน้องเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเออเขาแบบมาให้โชคอะไรเงี้ยเขาอาจจะอยากสื่อสารอะไรกับเราบางอย่างมั้งเขาอาจจะอยากเจอทุกคนในช่อง ANNDAY ก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย